สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับช่องบ่าวเปาสาวนุ่นดั๊มซิ่งคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาโผล่อยู่สุรินทร์จนได้ค่ะพี่น้อง หลังจากที่ช่วงเช้าเนาะพี่น้อง หาร้านซ่อมก็บ่เปิดหาร้านซื้อใหม่ก็บ่มีเนาะพี่น้องค่ะ <laughs> เฮาก็เลยได้มาโผล่ที่สุรินทร์เนาะพี่น้องค่ะ มาที่นี่จบครบทุกอย่างเด้อพี่น้อง ครบวงจรค่ะซื้ออะไรเรียบร้อยแล้วก็พาหนุ่มๆไปเบิ่งรถแมคโครเด้อพี่น้องค่ะอืมเพิ่นอยากได้ค่ะเพิ่นบอกว่าทำมาหากินมีสองร้อยบ่พอใจอยากได้โตน้อย เพื่อไปรับงานหน่อยพะนะพี่น้องค่ะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกมาเนาะพี่น้องค่ะบาดนี้ก็จะกลับอ่ายโสแต่ว่าบ่แล้วค่ะพี่น้องหนุ่มๆก็อยากเบิ่งรถแมคโครค่ะพี่น้องค่ะก็สิได้พากันไปเบิ่งรถแมคโครเนาะพี่น้องค่ะอันนี้ก็จะเป็นแยกอีหยังก็บ่ฮู้พี่น้องค่ะแยกสุวรรณบ่แม่นบ่หม้องที่มีลิงหลายๆน่ะพี่น้องค่ะอืมมาฮอดนี่แล้วก็จอดติดไฟแดงซะก่อนเนาะพี่น้องค่ะติดบ้าง <laughs> ไม่ติดบ้าง <laughs> แต่ว่าส่วนมากติดไฟแดงเกือบทั้งวันเกือบทุกที่เด้อพี่น้องค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางมุ่งหน้าสู่อำเภอค้อวังนะคะแม่นบ่ล่ะอำเภอค้อวังนั่นเนาะเออแม่นแม่นแม่นอำเภอค้อวังล่ะพี่น้องค่ะมานี่ก็จะอ่าไปพาหนุ่มๆไปเบิ่งรถแมคโครเนาะพี่น้องค่ะแต่ว่ามันช่วงขาไปนี่พี่น้องฝนก็บ่ทันได้ตกเด้บัดนี้พอไปฮอดแล้วบาดนี้พี่น้องค่ะฝนตกฟ้าร้องตื้อๆทัดๆเลยบ่ได้ถ่ายบรรยากาศตอนนั้นไปเบิ่งแมคโครมาให้เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะย้านเนาะพี่น้องค่ะฟ้าร้องฟ้าเหลี่ยมพับๆอยู่เอ้ยข้อยก็ย้านน่ะนะก็เลยบ่ได้ถ่ายเอาระหว่างทางเนาะพี่น้องค่ะนี่เขาเจ้าก็จะเฮ็ดถนนไปพร้อมเนาะพี่น้องค่ะคือแบบว่าไปขาไปก็เห็นรถแมคโครแบบหลายค่ะพี่น้องอันนี้โกเบโก เอส เค สองร้อยนะคะอันนี้ก็จะเป็นพวกรถอันรถพ่วงรถสิบล้ออิหยังเนาะพี่น้องค่ะเพิ่นใช้ถนนแถถนนเส้นนี้สงสัยจะใช้รถอันพวกรถสิบล้อแล่นแก่ดินเนาะพี่น้องค่ะพุ่นน่ะพี่น้องอู้ยข้างทางแม่นเขาว่าแม่นคันน้ำท่วมนี่คันช่วงฝนตกแฮงๆนี่พี่น้องค่ะข้อยคือสิบ่กล้าผ่านดอกข้อยย้านตอนนี้เบิ่งดูล่ะพี่น้องค่ะน้ำบักหลาย <laughs> พุ่นน่ะหือเขาว่าเป็นทะเลเอาโลด <laughs> โอ้ยข้อยขี่ผ่านหมู่บ้านนี่ก็ยังว่าโอ้ยอิหยังคือกันขนคิงลุกแท้ก็ว่าซั่นเนาะพี่น้องค่ะอันนี้ชื่อว่าห้วยเสียวพะนะพี่น้องค่ะอืมมันก็เสียวอีหลีเสียวสมชื่ออยู่ดอกพี่น้องค่ะ <laughs> เออทางแบบหม้องนี้อู้บรรยากาศบ้านเพิ่นก็ดีอยู่เด้อพี่น้องค่ะอืมเป็นแบบว่าได้ผ่อนคลายนิดนึงค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าถ้ามีภูเขานำนี่อู้ยผ่อนคลายวันไปเที่ยวอั่นเขาใหญ่พู้นล่ะพี่น้องอืมเว้าแล้วก็บ่ได้ไปเที่ยวจักเทื่อดอกพี่น้องค่ะจั่งซี้ล่ะชีวิตสัญจรได้ไปแหน่แต่ก็ไปหาอะไรนี่ล่ะพี่น้องค่ะอืมเสร็จเรียบร้อยแล้วเข้ามาในอั่นอำเภอแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะอำเภออิหยังเนาะนี่ข้อยก็บ่แน่ใจคือกันค่ะพี่น้องอืมมาจอดติดไฟแดงอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะจอดอยู่หม้องนี้สามรอบสี่รอบพู้นน่ะพี่น้องค่ะจั่งได้ข้ามไปเนาะพี่น้องค่ะ คือว่าล่ะในเมืองมันก็จะรถเยอะจักหน่อยเนาะพี่น้องค่ะอืม นี่ล่ะพี่น้องครับอัน ต่อข้างเข้าไปในข้างหน้าแต่ก็จะเป็นตลาดเด้พี่น้องอืมอยากลงอยู่แต่ว่าย่านมันค่ำพี่น้องค่ะเพราะว่าฟ้ามันโยนแล้วทั้งหลังมันย่านฝนตกห้ำย่านมันฮอดบ้านค่ำแต่สุดท้ายก็บ่ม่มพี่น้องค่ะเมื่อวานนี่กลับบ้านมาโอ้ยฝนตกแฮงจนเดียวบ่เห็นทางค่ะพี่น้องอืมเลย บ่ได้ถ่ายอีหยังฟ้าก็เหลี่ยมฟ้าฮ้องเพลงก็บ่ได้เปิดกลับบ้าน <laughs> กลับบ้านด้วยความเงียบเหงาบ้านบ่าวเป่าพ่ออึ่งข่อยก็บ่ให้ลงไปเก็บพี่น้องค่ะฝนตกแฮงหลายพ่ออึ่งไข่พ่อพี่น้องค่ะเพิ่นน่ะเอาบ่เอาบ่บ่เอาดอกว่าซั่นดอกข่อยว่าพี่น้องอ่านี่ล่ะค่ะภาพบรรยากาศที่เฮาเดินทางมื้อนี้เบิดมื้อเลยมื้อนี้เดินทางทั้งวันตั้งแต่เช้ายันค่ำฮอดบ้านสี่ทุ่มพุ่นพี่น้องค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะสวัสดีค่ะ